จีนยอมให้อังกฤษเช่าฮ่องกง เก้าสิบเก้า ปีเพราะแพ้สงคราม แล้ววันนี้ใครเอากระบอกปืนไปจี้พวกคุณเหรอคุณถึงให้ต่างชาติเช่าแผ่นดินไทย เก้าสิบเก้า ปี เก้าสิบเก้า ปีนี่มันสาม generation เลยนะอย่างสมมติเซ็นสัญญาเนี่ยพวกเราเดี๋ยวก็ตายแล้วอีก สิบยี่สิบ ปีก็ตายแล้วเด็กที่เกิดมาใหม่ เก้าสิบเก้า ปีเนี่ยทั้งชีวิตเขาเลยนะแล้วก็ในช่วงท้ายเนี่ยชั้นหนึ่งที่เกิดมาในช่วงหลังประมาณสาม generation มันเปลี่ยนวิธีคิดคนเลยนะอนาคตประเทศไทยจะเหลืออะไรล่ะคือเงินเขาใหญ่เงินยูโรเงิน ยู เอส เงินมันใหญ่เวลาใหญ่เข้ามาแล้วเนี่ยชาวบ้านลำบากพื้นที่ที่มันเหมาะสมเข้าหมดคือทุกคนก็ต้องการเงินแต่เดียวกันหมดแต่ที่ดินกลายเป็นที่ทำมาหากินของต่างชาติเรียบร้อยผมก็เลยไม่เข้าใจว่าคุณทำอะไรคุณคิดอะไร แล้วแผ่นดินไทยอ่ะเก้าสิบเก้า ปีเมื่อก่อนเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วก็เช่าประมาณสามสิบปีด้วยหลักการยกเว้นพื้นที่พิเศษอาจเป็นห้าสิบปีขี้หมูขี้หมาเงินวันนี้เงินห้าสิบปีค่าเงินอีกเก้าสิบเก้าปีมันจะแตกต่างกันอย่างน้อยผ่านไปสามสิบปีผ่านไปห้าสิบปียังเจรจาต่อรองเพื่อหาประโยชน์เข้ารัฐได้แต่เล่นคุณเล่นเซ็นสัญญาวันนี้รวดเดียวไปเก้าสิบเก้าปีเท่ากับวันนี้คุณกินรวบไปเลยนะ